สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับคุณครูหยกอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่สองของภาคเรียนนี้นะครับ วันนี้คุณครูเนี่ยจะพามาเรียนในหนังสือเรียนเหมือนเคยนะครับ เป็นหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งนะ เล่มที่หนึ่งนะครับ ยังไม่เรายังจะไม่ขึ้นเล่มที่สอง เพราะว่าเล่มที่หนึ่งเนี่ย เราเรียนเนื้อหา เรื่องอะไรนะเมื่อวาน การวัดน้ำหนักก่อนใช่ไหมอ่า เราเรียนเนื้อหานี้เสร็จเราค่อยจะขึ้นไปในเล่มที่สองนะครับ แต่เชื่อว่า เล่มที่หนึ่งเนี่ยอยู่กับนักเรียนทุกคนอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นยังไม่ต้องมารับหนังสือที่โรงเรียนนะครับนะโอเค ต่อมานะครับ วันนี้คุณครูก็จะพาไป เมื่อวานเนี่ยพาไปตลาด แต่เด็กๆครับ เห็นอยู่ใน สังเกตเห็นคุณพ่อคุณแม่เราไหมเอ่ย วันสองวันมาเนี้ยเมื่อวานแล้วก็วันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ให้เราทำอะไร ให้พวกเรา ชั่งน้ำหนักใช่ไหมอ่าคุณพ่อกับคุณแม่ให้พวกเราชั่งน้ำหนัก แล้วก็มีการวัดส่วนสูงด้วย พวกเราอ่ะ อ่าอ่านค่าน้ำหนักของตัวเองเป็นหรือเปล่า พวกเราอ่านค่าน้ำหนักของตัวเองเป็นหรือเปล่า เมื่อวานคุณครูพาอ่านค่าน้ำหนักในการซื้อผักแล้วก็ซื้อ สิ่งของในตลาดใช่ไหมเมื่อวานเราไปตลาดกัน วันนี้ไหนมาลองอ่านค่าน้ำหนักของตัวเอง กันดีกว่านะครับ ไปไปดูเลย ในหัวข้อวันนี้นะครับ คุณครูจะพาไป เรียนในเรื่องของ นี่เลยครับ อันนี้เลย ชืบอ้าวไม่ออก การวัดน้ำหนักตัวครับ ซึ่งการวัดน้ำหนักตัวเนี่ย นักเรียนอ่ะต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยหนักเป็น กี่กิโล เออ นักเรียนต้องรู้อยู่แล้ว เพราะว่า วันสองวันเนี้ยคุณครูอรวรรณให้พวกเราทำอะไรนะ ให้ลอง วัดน้ำหนักชั่งน้ำหนักดูใช่ไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ คุณครูจะพามาดูว่าการวัดน้ำหนักส่วนการวัดน้ำหนักตัวเองเนี่ย เราจะใช้เครื่องมืออะไรวัดบ้างเด็กๆเห็นหน้าจอใช่ไหม สิ่งแรกอันนี้นะครับ นี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยวคุณครูขอวงกลมก่อนนี่นี่อันนี้ เด็กๆคิดว่ามันคืออะไร มันคืออะไร มันคือ เครื่องชั่งใช่ไหมครับเครื่องชั่งตรงนี้นะครับ เราจะใช้วัดน้ำหนักเด็กแรกเกิดหรือเด็กทารก นะตอนพวกเราเกิดออกมาพวกเราทุกคนเนี่ยผ่านเครื่องชั่งตัวนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าพวกเราต้องผ่านเครื่องชั่งตัวนี้มาทุกคนเลยคุณครูก็ผ่านนะครับเครื่องชั่งตรงนี้ก็จะบอกน้ำหนักของพวกเราว่าหนักกี่กิโลกรัมนะครับต่อมาส่วนที่สอง อันเนี้ย คือเครื่องชั่งแบบไหน ถ้าเด็กๆถ้าเทอมแรกนะครับเด็กๆได้วัดน้ำหนักใช่ไหมคุณครูเองเนี่ยคุณครูกับครูอรวรรณเนี่ยเป็นคนวัดน้ำหนักให้พวกเรา ใช่ไหมครับ เครื่องชั่งตัวนี้มีอยู่ในโรงเรียน นั่นเองใช่ไหมครับเด็กๆอาจจะคุ้นเคยนะครับสุดท้ายเลย เครื่องชั่งแบบนี้ อ่า บ้านใครมีบ้างนะครับบ้านใครมีบ้าง มีไหม อ่ะอยู่ที่โรงเรียนเราก็มีนะครับถ้าเด็กๆเทอมหนึ่งอ่ะเด็กๆอาจจะ ได้ชั่งเราบ้างเครื่องเครื่องชั่งแบบนี้นะครับต่อมาทีเนี้ยแล้วเครื่องชั่งสามแบบเนี้ยเราจะเรียกว่าอย่างไร มันมีชื่อเรียกนะมันมีชื่อเรียก มาดูมาดูมาดูชื่อชื่อเรียกคุณครูจะพาไปดูชื่อเรียกนะครับชื่อเรียกของเครื่องชั่งทั้งสามแบบนี้เราจะเรียกมันว่า เป็นเครื่องชั่งแบบมีเข็ม มีเข็มอย่างไรเด็กๆสังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้ มันเป็นยังไง มันจะมีเข็มบอกใช่ไหมว่าถ้าสมมติเราไปยืนเนี่ย เข็มมันก็จะหมุนติ้ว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 ไว้ใช่ไหมเออเข็มตรงนั้นแหละมันก็จะจะบอกน้ำหนักของเราว่าเราหนักกี่กิโลกรัมนั่นเอง เหมือนเหมือนเข็มที่อยู่ในเครื่องชั่งเมื่อวานนี้ใช่ไหม อ่ามันเข็มที่อยู่ในเครื่องชั่งเมื่อวานนะครับเอ๊ะหรืออ๋อ เอ๊ะหรืออ๋อ ต้องอ๋อแล้วแหละอ่าเก่งกันทุกคนแบบนี้ต้องอ๋อแล้วแหละต่อไปนะครับนอกจาก เครื่องชั่งแบบมีเข็มแล้วจะพาเด็กๆไปดูเครื่องชั่งอีกแบบหนึ่งอ่า นี่เลยเครื่องชั่งแบบนี้เลยเป็นยังไง อันเนี้ย เป็นยังไงครับ เครื่องชั่งแบบนี้นะครับจะใช้กับเด็กแรกเกิดหรือเด็กทารกแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ใช้เครื่องชั่งตรงนี้ซึ่งมัน เป็นยังไงเหมือนกันกับเครื่องชั่งเด็กทารกเมื่อกี้ไหมเหมือนไหม มีความเหมือนแต่ว่ามันมีความแตกต่างกันแค่ นิดเดียวอ่ามีแค่นิดเดียวนิดเดียว นะครับส่วนที่สองครับเครื่องชั่งแบบนี้ เชื่อได้ว่าที่บ้านบางคนอาจจะมีเครื่องชั่งแบบนี้นะครับมันเป็นยังไงล่ะ เออมันเป็นยังไงมันบอกค่าของเรายังไงไม่เห็นมีเข็มเลยใช่ไหม ไม่เห็นมีเข็มบอกเลย ต่อไปครับเครื่องชั่งแบบนี้ เป็นยังไง ไหนใครเคยเห็นบ้าง ถ้าใครเคยไปพวกบิ๊กซีโลตัสแมคโคร ไปซื้อของใน ส่วนของอาหารสดเนี่ยมันก็จะมีเครื่องชั่งแบบนี้เขาเราจะเรียกเครื่องชั่งทั้งแบบสามแบบนี้ว่าเป็น เป็นเครื่องชั่งแบบอะไร รู้ไหม รู้ไหม ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวคุณครูช่วยบอกนะครับเครื่องชั่งสามแบบนี้ เรามีชื่อเรียกว่า เป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขนะครับ ใช้ตัวเลขอย่างไรเด็กๆดูตรงนี้ครับ นี่เลย เมื่อเราชั่งน้ำหนักไปใช่ไหมครับ ตัวเลขตัวเลขมันก็จะปรากฏขึ้นมา อ่ะก็จะเห็นว่าเรา หนักเท่าไหร่ สิ่งของหนักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไป ทีนี้คุณครูจะพามาอ่านค่าของเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขดูนะว่าเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขเนี่ย ค่ามันจะปรากฏยังไงนะครับ ต่อไป ปึ๊บ อ่ะเด็กๆครับ สมมุติ คุณครูเนี่ย ให้เด็กๆชั่งน้ำหนัก โดยอ่ะสมมติเป็นถุงเท้าใครอ่ะ เอาเท้าใครดี อ่ะเอาเท้าคุณครูแล้วกัน คุณครูชั่งน้ำหนัก ตัวเลขที่ปรากฏตรงเนี้ย อ่าตัวเลขที่ปรากฏตรงเนี้ยเราจะอ่านว่าอย่างไร นะครับ เรามีการอ่านตัวเลขแบบนี้ว่า อ่า จากภาพนะครับ ตัวเลขจะปรากฏเป็น สี่สิบเก้าจุดห้า เราจะอ่านว่า สี่สิบเก้าจุดห้า มีเลขสี่ เลขเก้า มีจุด แล้วก็มีห้า แบบเนี้ย เราจะอ่านว่า สี่สิบเก้าจุดห้า หมายถึงอะไร หมายถึงตัวคุณครูเนี่ยหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม อ่า แล้วยังไงต่อ แล้วเลขห้าล่ะคืออะไร เลขห้าก็คือ ห้าขีดนั่นเอง นะครับ นะ ถ้าเด็กๆอยากรู้น้ำหนักของตัวเองนะครับ เด็กๆสามารถไปชั่งน้ำหนักที่มีตัวเลขแบบนี้ที่ไหนได้ หนึ่ง อยู่หน้า เซเว่น หน้าเซเว่นบ้านเป็ด มีเครื่องชั่งน้ำหนักคล้ายๆแบบนี้ แต่มันต้องหยอดเหรียญนะครับ มันต้องหยอดเหรียญหนึ่งบาท สอง ที่ไหนมี ที่ไหนมี สอง ที่ไหนมี คิดว่าที่ไหน อ่ะ สอง ก็คือหน้าบิ๊กซีนะครับ หน้าบิ๊กซีอยู่แถวแถวโรงเรียนเรานี่เองนะครับ แต่ต้องหยอดเหรียญเหมือนกันหนึ่งบาท เด็กๆลองหยอดดูแล้วก็ลองอ่านค่าดูซิว่า เฮ้ย ตัวเลขปรากฏขึ้น เราจะหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดนั่นเองนะครับ ลองดูนะ ต่อไปครับ อ่ะ ทีเนี้ย เมื่อพวกเรารู้ ประเภทของ เครื่องชั่งแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูค่าที่มันเกิดขึ้นกัน คนแรกนะครับ เด็กผู้ชายคนแรก เขาชั่งน้ำหนักในเครื่องชั่งแบบไหน หนึ่ง แบบมีเข็ม สอง แบบ ใช้ตัวเลข เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชาย ใช้เครื่องชั่งแบบไหน อ่า หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง ติ๊กตอก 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 คำตอบนะครับก็คือ หนึ่งนั่นเองนะครับ สังเกตจากอะไร สังเกตจากวงกลมตรงนี้เลยนะครับ อ้าว อ้าว หาย สักครู่นะครับ อ่ะ มาละ สังเกตจากตรงไหนเมื่อกี้สังเกตจากตรงไหน เราต้องสังเกตจากวงกลมตรงนี้เลยใช่ไหม เขาบอกอะไรเรา เขาบอกว่า เออ เนี่ย เห็นเข็มเลยใช่ไหมครับ ตรงวงกลมนะก็คือแว่นขยายลองส่องเข้าไปดูนะครับ มันจะมีเข็มเลย ดังนั้น เด็กผู้ชายคนนี้ชั่งเครื่องชั่งแบบมีเข็มนั่นเองนะครับ แล้วเด็กๆอ่านค่าดูซิ เขาหนักกี่กิโลกรัม เออ ตัวเลขอาจจะไม่ชัดเป็นสามสิบ ไอ้สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม เข็มของเครื่องชั่งนะครับ ไปชี้ที่เลข สามสิบสอง ดังนั้นเด็กผู้ชายคนนี้หนัก หนักเท่าไหร่ สามสิบสอง กิโลกรัมนั่นเองนะครับ เอ๊ะหรืออ๋อ เอ๊ะหรืออ๋อ ต้องอ๋อแล้วแหละใช่ไหม ต้องอ๋อแล้วแหละ อ่ะ และทีเนี้ยเด็กผู้หญิงคนนี้ล่ะครับ ใช้เครื่องชั่งแบบไหน หนึ่ง แบบมีเข็ม สอง แบบใช้ตัวเลข ตึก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  แบบไหน แบบที่สองนั่นเองนะครับ คือแบบใช้ตัวเลขนะครับ สังเกตจากที่ไหน สังเกตจากตรงนี้เลย เครื่องชั่งลักษณะนี้พบเจอได้ที่ไหน หนึ่ง หน้าเซเว่น สอง บิ๊กซี อ่า ถ้าเราอยากรู้ว่าเราหนักเท่าไหร่ ลองไปใช้เครื่องชั่งแบบนี้ดูนะครับ น้ำหนักตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด เด็กๆลองตอบคุณครูสิครับ อ่า เป็น มันคืออะไรนะ สามสิบสามจุดเก้า ใช่ไหมครับ สามสิบสาม เนี่ยก็คือน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เก้า ก็คือน้ำหนักเป็นขีดนั่นเอง เราจะเขียนตอบเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ เออ เป็นยังไงบ้าง ยากไหม เดี๋ยวปรบมือให้ก่อน ไม่น่ายากใช่ไหม ไม่น่ายากหรอกนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเด็กๆลองอ่านค่าตรงนี้มาแล้วนะครับ คุณครูจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสอง นะครับ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้พวกเราลองอ่านค่าน้ำหนักของเด็กทั้ง สี่ คนดูสิว่าคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ เนี่ย หนักเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองเติมคำตอบลงไปดูในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ต่อไป เมื่อเราเติมคำตอบลงไปในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มีอีกหน้าหนึ่งนั่นก็คือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เด็กๆลองใช้ ความรู้ที่ คุณครูสอนเราเนี่ย ตอบคำถามนะครับว่า อ่ะ เด็กผู้ชายคนแรกน่ะชื่ออะไร ให้เด็กผู้ชายคนแรกชื่อขุน ให้เด็กผู้ชายให้เด็กผู้หญิงคนที่สองชื่อแก้วตา ให้เด็กผู้หญิงคนที่สามชื่อ ใบบัว คำถามคือ ขุนหนักเท่าไหร่ แก้วตาหนักเท่าไหร่ ใบบัวหนักเท่าไหร่ให้เด็กๆตอบคำถามในสามข้อนี้นะครับจากนั้นเมื่อเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าแต่ละคนหนักเท่าไหร่ มันเป็นคำถามที่ต่อเนื่องออกมาข้อที่สี่กับข้อที่ห้าเห็นไหมครับคุณครูก็จะถามว่าใครเบาที่สุด อ่า เมื่อมีคนที่เบาที่สุดใช่ไหมครับย่อมมีคนที่อะไร หนักที่สุดด้วยเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมว่าใครหนักที่สุดเบาที่สุดเนี่ยตอบข้อที่สี่หนักที่สุดเนี่ยตอบข้อที่ ห้าให้เด็กๆลองตอบดูนะครับ นะ ลองทำดู เออเชื่อว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราแน่นอน ไปเออ โอเคครับ นะนี่คือหนึ่งแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้ต่อไป อีกแบบอีกหนึ่งแบบฝึกหัดในเรื่องของอะไรเป็นเนื้อหาใหม่แล้วนะทีเนี้ย เป็นเรื่องของ เรื่องอะไร การวัดน้ำหนักเป็น กรัมนั่นเอง ต่อไปคุณครูจะสอนเรื่อง สอนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกรัม นะครับซึ่งการวัดน้ำหนักเป็นกรัมเนี่ย มันก็จะต่อเนื่องจากที่เด็กๆไปตลาดเมื่อวานนี่แหละนะครับ การวัดน้ำหนักเป็นกรัมมาดูกันเลยนะครับ อ่ะเด็กๆเห็นตราชั่งใช่ไหมครับเครื่องชั่งที่ชั่งข้าวสารได้ หนึ่งถุง ชั่งข้าวสารหนึ่งถุงเนี่ยเมื่อวานเราจะบอกว่ามันก็คือ หนึ่งขีดนั่นเองใช่ไหม อ่ะแต่ทีเนี้ยถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นกรัมล่ะเราจะบอกยังไง หนึ่งขีด หนึ่งขีด หรือหนึ่งกรัมนี่คือคำตอบของการชั่งข้าวสารหนึ่งถุงแบบนี้นะครับมาดูอันที่สองกัน จะเห็นได้ว่าข้าวสารสองถุงหนักสองขีดหรือสองร้อย กรัม อ่า มันเป็นยังไงล่ะ เอ๊ะ มันมีความสัมพันธ์ยังไง ต่อไปมาดูอันที่สามกัน ชั่งข้าวสารสามถุง จะหนักเป็นยังไงอะ หนักเป็น สามขีดหรือสามร้อยกรัม เอ๊ะ เด็กๆดู หนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัม สองขีดสองร้อยกรัม สามขีดสามร้อยกรัม แสดงว่าสี่ขีดมันต้องเป็นกี่ กี่กรัม สี่ขีดมันก็ต้องเป็น สี่ร้อยกรัมใช่ไหม ห้าขีดก็ต้องเป็น ห้าร้อยกรัม เออ มันจะเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นยังไงอันเนี้ย มันเป็นยังไง ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง มันเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งร้อยนั่นเองใช่ไหมครับ มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งร้อยนะ ทีเนี้ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง เอ๊ะ เข็มตราชั่งเนี่ยไปชี้ที่เลขหนึ่ง เข็มตราชั่งไปชี้ที่เลขหนึ่ง มันหมายความว่ายังไงล่ะ เข็มตราชั่งชี้ที่เลขหนึ่ง มันหมายความว่าเป็นกี่ขีด เป็น สิบขีดใช่ไหมครับ มันก็คือสิบขีด สิบขีดหรือกี่กรัม สิบขีด สิบขีดหรือหนึ่งร้อยกรัมนั่นเอง เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งพันกรัมนั่นเอง คุณครูขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษ สิบขีดเป็น หนึ่งพัน กรัม นะครับ และทีเนี้ยเด็กๆนะครับ ดูนี่ จากรูปที่เรา ช่วยกันคิดเมื่อกี้นะครับ มันจะสรุปได้ว่าอย่างไร มันจะสรุปได้ว่า ความรู้เมื่อวานเลย น้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัม เท่ากับน้ำหนัก สิบขีด ใช่ไหมครับ ทีนี้ น้ำหนัก หนึ่งขีดเนี่ย จากหน้าที่ผ่านมาเนี่ย มันเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งร้อยกรัม ใช่ไหมครับ เท่ากับน้ำหนัก หนึ่งร้อยกรัมแล้ว ต่อไป เขาบอกว่า น้ำหนัก หนึ่งกิโลกรัมน่ะ มันจะเท่ากับน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัม เออ เพราะอะไร เพราะ หนึ่งกิโลกรัม มี สิบขีด หนึ่งขีด มี หนึ่งร้อยกรัม อ่า หนึ่งร้อยกรัม แต่ละขีดก็คือ หนึ่งขีดเนี่ยมี หนึ่งร้อยกรัม สองขีดก็ สองร้อยกรัม สามขีดก็ สามร้อยกรัม ห้าขีดก็ ห้าร้อยกรัม หกขีดก็ หกร้อยกรัม เจ็ดขีดก็ เจ็ดร้อยกรัม แปดขีดก็ แปดร้อยกรัม เก้าขีดก็ เก้าร้อยกรัม สิบขีดก็ หนึ่งพัน กรัม แต่ สิบขีดมันคืออะไร สิบขีดมันก็คือ หนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะครับ เด็กๆ เอ๊ะหรืออ๋อ เอ๊ะหรืออ๋อ คงจะต้องอ๋อแล้วแหละ เออ ตอน <laughs> ต่อไปนะครับ อ่ะ หน้าถัดไปนี้นะครับ คุณครูจะพามาอ่านน้ำหนักของการชั่งผลไม้ เด็กๆเห็นตราชั่งตรงนี้ไหมเอ่ย ตราชั่งตรงนี้นะครับ
สอนออนไลน์อยู่นะคะ แต่ไม่เคย
น้ำหนักตรงนี้นะครับ เราอ่านเป็นขีดใช่ไหมครับ
เอาไม่ใช่เป็นมันจะมีไลฟ์แข่งทีวีอะไร
จากที่คุณครูเขียนให้เด็กๆดูนะครับ ขีดตัวนี้นะครับ อ้าว อ้าว หาย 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 ขีดตัวนี้นะครับ เด็กๆเห็นไหมครับว่าเข็มมันเป็นยังไง เข็มมันไม่ได้ชี้ที่ขีดใช่ไหม ขีดที่หนึ่งอะอยู่นี่ ขีดที่สองอะอยู่นี่ ขีดที่สามอะอยู่นี่ แต่เข็มมันเป็นยังไง มันชี้กึ่งกลางระหว่างเข็มที่สามแล้วก็เข็มที่ขีดที่สามแล้วก็ขีดที่สี่ในลักษณะนี้ ใช่ไหม เออ เมื่อเข็มของเครื่องชั่งเนี่ย มันชี้เลยเข็มที่สามแต่ยังไม่ถึงเข็มที่สี่ เราจะสรุปน้ำหนักตรงเนี้ยว่าเป็นน้ำหนักกี่ขีดกี่กรัมนั่นเอง
จอเสียไปอย่างก็เลยถอด
ถ้าเรา
แต่ดันลืมเอาตัวนั้นมาด้วย
ถ้าเรามองเข็มของเครื่องชั่งนะครับ เลยขีดที่สามแต่ยังไม่ถึงขีดที่สี่แบบเนี้ย เราจะเรียกว่าเป็นน้ำหนัก
ถ้างั้นขอขอไปนี้เลย
เอ่อ เป็นน้ำหนักครึ่งขีด น้ำหนักครึ่งขีดหมายความว่าอะไร สมมุติมันมีขีดอยู่สองขีดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เข็มเนี่ยมันชี้ไปที่ครึ่งหนึ่งของขีดนี้กับขีดนี้ เราเลยบอกได้ว่ามันเป็นน้ำหนักครึ่งขีดนั่นเองนะครับ น้ำหนักครึ่งขีด จะมีค่ากี่กรัมล่ะทีเนี้ย ฮะ มีค่ากี่กรัม บอกได้ไหมครับ น้ำหนักครึ่งขีด หนึ่งขีดมีหนึ่งร้อยกรัม ดังนั้นครึ่งหนึ่งของหนึ่งขีดมันก็คือห้าสิบกรัมนั่นเองนะครับ มันคือห้าสิบกรัมนะ อย่าไปหลงกับหนึ่งกรัมนะ เอ้ย อย่าไปหลงกับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เออ ทีเนี้ยนะครับ เมื่อเรา เมื่อเรารู้แล้วว่าน้ำหนักครึ่งขีดเป็นห้าสิบกรัม เด็กๆลองอ่านน้ำหนักของชมพู่ในเครื่องชั่งตรงนี้สิครับ มีอยู่สามขีดใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกครึ่งขีดที่ยังไม่ถึงขีดที่สี่ เราจะบอกได้ว่าน้ำหนักของชมพู่ทั้งหมดนี้คือ สามขีดครึ่งหรือสามร้อยห้าสิบกรัมนั่นเอง เด็กๆงงไหม ไม่งงนะ นะครับ ถ้างงก็สอบถามคุณครูได้นะครับ ต่อไป ต่อไป เมื่อเราอ่านค่าเป็นกรัมเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาลองทดสอบดูสิว่า เด็กๆเนี่ยมีความเข้าใจกันหรือเปล่า ในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนัก หน่วยเป็นกรัมนั่นเอง เมื่อวานเราทำเป็นขีดใช่ไหม กับเป็นกิโลกรัมใช่ไหม แต่วันนี้หน่วยเป็นกรัม อ่า ทบทวนนะครับ หนึ่งขีดเป็น หนึ่งร้อยกรัม นะครับ ครึ่งขีดเป็น ห้าสิบกรัม เด็กๆต้องใช้ความรู้ที่พวกเราเรียนมาแล้วแหละ ลองทำดูนะครับ นะ ว่าเราเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาโจทย์ที่คุณครูให้ไปได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราทำหน้านี้เสร็จแล้วยังไม่หมดนะครับ เออ คุณครูยังมีต่อนะครับ ต่อไปยังมีหน้านี้นะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆเนี่ยลองอ่านน้ำหนักสิ่งของแล้วก็ลองเติมคำลงไปในช่องว่าง ลองเติมคำตอบลงไปในช่องว่างตรงไหนตรงนี้ อ่า หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นกรัมล่ะทีเนี้ย เด็กๆจะตอบคุณครูได้ไหมว่า มะเขือเนี่ยหนักกี่กรัม พริกแดงเนี่ยหนักกี่กรัม พริกหวานแดงเนี่ยหนักกี่กรัมนะครับ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย มีถั่วเหรอ แล้วก็มะนาวเนี่ยหนักกี่กรัม ให้เด็กๆลองทำดูนะครับ นะ ต่อไปเมื่อเราทำหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เสร็จแล้วเนี่ย สุดท้ายเลยคือหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้ให้ให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆลองเขียนชี้น้ำหนักดูซิว่า เออ น้ำหนักที่คุณครูกำหนดให้เนี่ย มันหนักเป็นยังไง ตัวเลขที่มันขึ้นที่หน้าปัดตาม อ่า เครื่องชั่งเนี่ย มันจะชี้ออกมาในลักษณะไหน เมื่อยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้นะครับ คุณครูบอกว่าผักหอม ไอ้ผักกาดหอมเนี่ยหนัก สี่ร้อย กรัม สี่ร้อย กรัมหมายความว่าเป็นยังไง หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัมสองขีดเท่ากับสองร้อยกรัมสามขีดเท่ากับสามร้อยกรัมสี่ขีดเท่ากับสี่ร้อยกรัมเด็กๆต้องวาดเข็มเนี่ย อ่าชี้น้ำหนักบนหน้าปัด ของน้ำหนักของผักกาดหอมเนี่ย ในลักษณะไหน เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูข้อนี้นะครับเด็กๆก็ต้องชี้ไปที่ ขีดที่เท่าไหร่ ขีดที่ สี่นั่นเองใช่ไหมครับเพราะเรากำหนดว่าผักหอมเนี่ยหนักสี่ร้อยกรัม สี่ร้อยกรัม เท่ากับกี่ขีด สี่ร้อยกรัมเท่ากับ สี่ ขีดนั่นเอง นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับนะสามข้อที่เหลือก็ให้เด็กๆลอง ทำดูนะครับทำผิดทำไม่ได้ยังไงก็ให้ลองทำก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเสริมให้นะครับเมื่อเด็กๆทำใบงานทั้งกี่ใบเนี่ยห้าใบเสร็จแล้วก็ ส่งมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูได้ดูผลงานของพวกเราด้วยก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะช่วยให้เดี๋ยวคุณครูจะช่วยเช็คคำตอบให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ให้เด็กๆได้เริ่มทำใบกิจกรรมแล้วก็ได้ เรียนในวิชาถัดไปนะครับคุณครูหยกมีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ